สวัสดีครับ อ่าสวัสดีครับเนี่ยวันนี้ถูกดีมีมาตรฐานครับผม มาลงสินค้าแล้วผมกับร้านธีรธรการค้าครับวันนี้ เพิ่งมาถึงครับเนาะ เริ่มงานช่วงสองโมงเช้าครับนี่ครับพวกเราเตรียมทีมงานไว้ อ่า สิบกว่าคนครับสิบหกคนครับนี่ฮะเตรียม แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็กำลังแนะนำให้พวกเราว่าจัดเช็คของกันยังไง สินค้าเยอะมากๆเลยครับกล่องสีเขียวฮะ มาโดยบรรทุกโดยรถ สิบล้อขนาดใหญ่ครับ ทำไมคนนี้ถึงทำหน้าที่งานเบาเหลือเกิน เลือกเขาหรือว่าเขาให้ตำแหน่งมา
จับมาเลยจับมาเลยเขาจับมา
ใช่ไหมเลือกที่หน้าตาหรือเปล่า อันนี้น้องวิครับมาจาก น้องวาบอกขออภัย มาจากสาขาสุรินทร์ครับ เพื่อที่จะมาช่วย ทำงานครับวันนี้ไม่ใช่เห็นกาแฟเยอะกินเอากินเอาช็อกนะเว้ย ใช่ก็เทได้เทเอานะนี่ฮะวันนี้เรา ทีมงานมาช่วยกันครับผม จากสาขาสุรินทร์ครับ ทิ้งงานที่สาขาสุรินทร์ครับทิ้งงานร้านหมูครับมาทำงานร้าน ถูกดีครับต่อไปจะให้อยู่สาขากระสังนี่แหละครับก็จะเลื่อนตำแหน่งมาเป็นพนักงานขายอยู่นี่ฮะ ซีพีนุ่นแดง ขายวันละวันละหน่อย นี่ครับทั้งทีมงานแล้วก็ พนักงานของเราก็มาช่วยกันครับวันนี้เราเอามาจากเมืองสุรินทร์ห้าท่านครับเนาะพนักงานร้าน ซี พี ของเราก็ มาช่วยฝั่ง กาสังครับ ยายมาทำอะไร
มานั่งนั่ง
<laughs> ให้กำลังใจครับยายคุณยายให้กำลังใจวันนี้ทำ YouTube ไปหลาย คลิปเราเจ็บคอแล้วยายนะ อันนี้พาเพื่อนครับมาชม วันที่สองกุมภาพันธ์ครับกับวันลง สินค้าของถูกดีมีมาตรฐานครับเนาะ ธีรธรการค้าครับผมสาขาตำบลหนองเต็งอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ กับสินค้าที่ ขนมาอย่างมากมายครับอลังการมากๆครับ ยังไม่หมดอันนี้ด้วยใช่ไหมครับ โอ้โหครับยังเหลือบนรถอีกครับผมนี่ฮะ ใช้รถสิบล้อ ขนาดใหญ่ครับเป็นรถตู้ครับ ขนส่งมาตั้งแต่หกโมงเช้าครับ กินกาแฟยังป๋า ดูแลป๋าด้วยครับผม เนี่ย สินค้ายังเหลือมากมายครับบนรถเนาะ ไหน โอ้ พนักงานทั้งคุ้มเหนือคุ้มใต้ครับวันนี้ไม่ทะเลาะกันเนาะมาอยู่ด้วยกันจากคุ้มใต้คุ้มทิศตะวันออก วันนี้เป็นการผูกมิตรกันครับกับคุ้มอารีเหนือ อ่า อ่าคุ้มอารีเหนือคุ้มเหนือคุ้มใต้ ส่วนมากจะไม่ค่อยถูกกันครับนี่ฮะแต่วันนี้เรารวมพลังร่วมกัน <laughs> ทีมอสมอสมมาหมดครับในวันนี้ บรรยากาศก็จะคึกคืนนิดนึงครับผมวันนี้เนาะ กับวันลงของของเราผมกับร้านถูกดีมีมาตรฐาน อ่าธีรทรการค้าครับผม สาขาเทศบาลหนองเต็งอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ นะฮะ ทางทีมนี้ก็ พูดภาษาไทยครับผมว่าเดี๋ยวก็ฟังกันไม่รู้เรื่องฮะ ใช้ภาษาพื้นถิ่นมากเกินไปใช้ภาษาไทยครับผม หยอกนะครับน้องๆก็เครียดนะวันนี้ครับเจองานหนักแน่นอนครับผมเราก็จะ เร่งรีบในการจัดเตรียมสินค้าให้จบภายในวันนี้ครับ พรุ่งนี้เราจะได้เริ่มทำการ ทดลองการขายครับ แต่หนูหน้าแก่ อืมไม่กินอะไรมา แก่แดด อ่าฮะ ให้ดูบรรยากาศครับผมเนาะ ก็คลึกครื้นครับผม คนที่มาช่วยก็มีแต่ญาติญาติกันครับแล้วก็พนักงานที่ร้านของเราที่สาขาสุรินทร์ครับ มาช่วยกันครับ นี่ฮะ อันนี้ชื่อน้องวาครับผม มารอบที่สองแล้ว เหมือนที่เคยเห็นในทีวีเขาคนไหนสวยไปตรงนั้นแหละกล้องนะ แต่รู้สึกว่าแต่งตาเข้มเลยนะครับวันนี้เปลือกตาสีแดงนะครับ ทุกวันไม่ขนาดนี้ครับอันนี้มาต่างพื้นที่เปลือกตาสีแดง เนาะ ทางข้างในก็เจ้าหน้าที่ทางถูกดีก็จัดระบบเรื่องของการวางที่เคาน์เตอร์ครับเป็นระบบอ่า นี่ครับผมเราก็ไม่เข้าใจเนาะ ดูจะวุ่นวายนิดหนึ่งครับผมเนาะ อันนี้ครับ อยากเพื่อนๆที่เห็นบรรยากาศของจริงครับ เอาค่าน้ำมันไป เอาเติมน้ำมันร้อยห้าสิบบาทอันห้าร้อยจะเติมเติมห้าร้อย นี่ไปเบอร์เลยฮึ แล้วอันนั้นล่ะ
ไปซักเรียบร้อยแล้วยางไปก็กระทะไปก็
เราไปทำไง
ก็จะแอร์วันนี้ครับ
เอามือสองกันได้ด้วยแล้วก็ด่วนด้วย
ครับ
ศูนย์เก้าแปดหนึ่งห้าเจ็ดแปดเก้าเก้าสี่
ศูนย์ เดี๋ยววะ
สิถ้างั้นก็ยืมไปบอกให้ยืมไปถ้ามีด้วยยืมไปก่อนแล้วก็มาทำยางอยู่นี่ด้วย
ศูนย์เก้าแปด
ยืมทางกระทะนะอะไรแหละ
หนึ่งห้าเจ็ด
แปดเก้าเก้าสี่
แปดเก้าเก้า
ถ้าลงไว้ ถ้ารหัสนี้แล้วก็เสห้าสองหนึ่ง หนึ่งห้าสองหนึ่งห้าสี่
อย่าเพิ่งกินนะครับไอ้เรื่องอุปกรณ์สินค้าจะแกะกินเด้อ เออ
ไปเอาข้าวเหนียวมากินก่อนนะ
ไปไปยกยกยก นี่ยกมานี่นี่ดำดำ ยกลังนี่มานี่ป่ะ เอาตัวนี้ นี่ลกฝั่งนี้มันจะไม่เกะกะมายกมาเลยนี่ เอ้า บรรยากาศก็จะวุ่นวายนะครับผมตอนนี้ฮะ เห็นบรรยากาศสดๆร้อนๆชัดๆเลยครับ
เรื่องอายุ
สดๆร้อนๆนะครับเนี่ยดูบรรยากาศกันครับเดี๋ยวเสร็จจาก ถ่ายเสร็จก็ลงเลยครับผม พวกเราไม่มีการตัดต่อครับ อ่าให้เห็นภาพชัดๆครับ กับการมาส่งสินค้าพวกเราหรือการ อ่าร้านถูกดีมีมาตรฐานครับมาได้นำสินค้ามาลงวันนี้ฮะก็เลยว่านี่อัปเดตให้เห็นกัน สดๆร้อนๆครับ เมื่อเช้าก็ลงไปแล้วว่าจะมาลงวันนี้ช่วงสองโมงครับนี่ก็ สองโมงก็เราได้ถ่าย YouTube เลยครับถ่ายคลิปแล้วครับเพื่อที่จะลงให้เพื่อนๆได้ชมกันครับแล้วก็ ท่านใดที่มี ข้อคิดเห็นหรือมีคอมเมนต์ดีๆก็ลงมาในคลิปเราเลยครับเนาะยินดีครับผมเนาะ ของพวกเราก็จะจัดเตรียมสินค้าครับตามกำหนดการก็วันนี้วันที่สองครับก็จัดเรียงสินค้าวางระบบทั้งหมดแล้วก็ วันที่สามพรุ่งนี้ก็เป็นการทดลองขายแล้วก็เดินประชาสัมพันธ์ครับ เริ่มขายจริงก็จะเป็นวันที่สี่พอพอครับผมอันนี้ครับเฮงอยู่แล้วครับผมเนาะร้านถูกดีมีมาตรฐานราคาถูกถูกครับเนาะ นี่ครับถือว่าเป็น นี่ฮะ สินค้าเยอะมากครับนี่ขนาดเฉพาะแต่ในกล่องฮะยังอยู่บนรถอีกครับผมครึ่งคันครับที่ยังไม่ลงครับ อ่าพนักงานที่มาจากสุรินทร์เหงื่อแตกแล้วครับ นี่ฮะ ไม่ใช่เรื่องง่ายครับผม
สองเก้าเจ็ดแปด สี่ถุง
โอ้อาหารหมาก็มีครับผมนี่ครับผมของชอบเลย
สามสองห้าห้า
ของชอบของเราครับผม มีทุกอย่างครับผมร้านถูกดีมีมาตรฐานครับ
สามสองห้าห้า
สินค้ามาทุกอย่างจริงๆกล่องนี้น่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ให้น้องน้องสุนัขครับนี่ฮะ โน่นครับ
สามเก้าสี่หนึ่งสองเก้าสี่หนึ่ง
พนักงานของเราเอาจริงจังมากครับผมเนี้ย
เก้าสี่หนึ่งสี่ถุง สี่ถุงครบ
นี่ อันนี้น้องเอิญครับน้องเอิญเอิญกับน้องน้องวาอุ้ยไม่ใช่ปะน้องวิครับผมขออภัย
ดานุ้ย ศูนย์ศูนย์สี่แปด ปาเนี้ยให้สี่ให้เออสั่งแม่สี่เพิ่ม ห้าถุง ให้เรายกโห สามสองสามหนึ่งสี่ถุง
ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเข้ามาแล้วก็เนาะ คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูคลิปต่อไปครับคลิปนี้ขออนุญาต จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ